วันนั้นเขาหายหัวไปสามวันเขากลับมาทำเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นรับได้หรือเปล่ามันไม่ใช่แค่เดือนนะมันเป็นปี ผมเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะฮะย่อมชอบคนที่มีเสน่ห์คนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีหรือคนเจ้าชู้แต่ก็มีหลายคนนะฮะที่ไม่รู้ว่าถ้าคบแล้วเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ในเชิงจิตวิทยาความรักและพฤติกรรมทางความคิดของมนุษย์และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายถ้าคุณต้องการปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวนะฮะติดต่อมาทางไลน์นี้เลยครับ และนี่เป็นภาพไลฟ์นะฮะในทุกๆวันพุธซึ่งเรามีในแพลตฟอร์มอ่า Facebook และก็ YouTube มีคำถามหนึ่งน่าสนใจคือผู้หญิงคนนี้อยากจะคบกับคนเจ้าชู้
อ่ะคำถามต่อไปครับโค้ชคะหนูชอบผู้ชายเจ้าชู้ตัวพ่อ
ครับ
หนูควรทำยังไงดีคะถึงจะได้เป็นที่หนึ่งในใจเขา
เจ้าผู้ชายเจ้าชู้ทำไงชนะใจเขา
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมให้เจ้าชู้ตัวพ่อบอกเราก่อนไหมว่าเป็นเจ้าชู้ไหมเอา
ใคร
ใครอ่ะ
โพนี่บอกไง
โพนี่โพนี่โพนี่
กูว่าแล้ว
เออ
กู
ครับ
ขอความคิดเห็นหน่อยครับ
อยากได้ผู้ชายเจ้าชู้ตัวพ่อ
เออ
ใช่
คุณก็ต้องยอมรับว่าถ้าเขาอยู่กับคุณนะเขาก็ไม่ได้หยุดที่คุณหรือเปล่า
เออ
อืม
เออ
คุณรับข้อนี้ได้หรือเปล่า
เออ นะ
ใช่แจ็คบอกว่าถ้าเรารู้เรารับเขาได้หรือเปล่าถูกไหม
เออ
เพราะว่าจิ๊บเชื่อว่าความเจ้าชู้แปลว่าเขายังไม่เลือกใครเนอะ
ครับ
ยังไม่พร้อม
ใช่ไหม ยังไม่พร้อมยังสนุกกับชีวิตอยู่ยังคุยไปทั่วยังเหมือนกับอ่ะสมมุติว่าเป้าหมายชีวิตยังไม่สำเร็จถูกไหมประสบการณ์ชีวิตยังไม่ได้เจอครบถ้วนหรือยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครก็คือแบบไปเรื่อยหรือบางคนแย่กว่านั้นก็คือไปเรื่อยเพื่อพึ่งพาไปเรื่อยก็ได้นะ
อ่า
จากเคสที่เราเจอถูกไหม
ใช่ครับ
เจอผู้หญิงก็พึ่งพาผู้หญิงไปเรื่อยก็ได้เรามองเขาเจ้าชู้เปล่าเขากำลังดิ้นรนอยู่ <laughs> เมื่อเขาเป็นแบบนี้สภาวะเขาเป็นแบบนี้และอยู่อยากชนะใจการชนะใจเป็นไปได้แต่มันจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้และระหว่างผ่านจุดนี้ยูก็จะมีความน้อยอกน้อยใจเขาไม่รักเราเขาไม่จริงใจอะไรกับเราเขาไปคุยกับคนนั้นอีกแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมา
อืม
วันนั้นเขาหายหัวไปสามวันเขากลับมาทำเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นรับได้หรือเปล่า ถ้ารับได้ยูจะต้องผ่านช่วงนี้ไปได้ซึ่งไม่มีใครบอกได้ครับว่ามันจะนานกี่ปีมันไม่ใช่แค่เดือนนะมันเป็นปีแล้วเมื่อมันเป็นปีเสร็จก็ไม่มีใครการันตีได้ด้วยว่าเขาจะเลือกคุณจริงๆถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยจะทำยังไงถูกป่ะเพราะฉะนั้นแนะนำนะฮะถ้าเราอยากจะคบมันก็สามารถคบในลักษณะแบบอยู่กันไปวันๆนะ
อ่า
ไม่มีอนาคตอยู่กับปัจจุบันรักกันไปเรื่อยๆแล้วพอถึงวันหนึ่ง
ครับ
สมมุติเขามองเห็นแล้วว่าอยู่แม่งทนที่สุด
อ่า
สีทนได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึกควายทุยภาคสี่ภาคห้าภาคหก
นั่นแหละค่ะ
จนจนเขามองว่ามันหาใครอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
คุณก็อาจจะเป็นคนที่เขาเลือกแต่ไม่รู้ว่าคุณจะทนไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า
ใช่
ยอมรับกันได้โอเค หรือว่าถ้าเกิดแบบมันหล่อมากโค้ชแบบมีก็เหมือนเป็นกำไรชีวิตก็คบไป
อ่า
พอคบเสร็จแล้วมันเกิดเรื่องแบบ ที่มันไม่ได้เป็นได้ดั่งใจแล้วเราปล่อยมือได้ก็ปล่อย
ครับ
ไม่เป็นไร
อืม
ดีไหม
ดีครับ
ครับผม เราต้องรู้ก่อนนะฮะว่าในความรักที่เรากระโดดเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเจออะไรบ้างพอเราคิดคำนวณให้ถูกแล้วเนี่ยและเรารู้ว่าต้องเจออะไรบ้างเนี่ยก็ค่อยตัดสินใจเปิดใจนะครับสำหรับใครก็ตามนะฮะที่อยากจะเรียนรู้เรื่องความรักเอาแบบให้มันมองทะลุมองเห็นอนาคตว่าต้องเจออะไรบ้างเรามีคอร์สดีๆมากมายนะฮะเพียงติดต่อทีมโค้ชของผมในไลน์นี้เลยนะครับ ทุกคนสามารถเรียนได้ที่บ้านนะฮะเรียนผ่าน Facebook เรียนผ่านเว็บไซต์แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมไม่เป็นไรฮะสามารถปรึกษาฟรีกับทีมโค้ชของผมใน คำถามเบื้องต้นนะฮะเราตอบให้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับแค่อยากจะให้สุภาพสตรีทุกคนสบายใจเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม เก็ตป่ะ